วันนี้เราจะพามาดูโรตีไส้ทะลักนะคะ
อ๋อ ไงสุด โอ้ ไงเลย
ไส้ที่ใส่จะเป็นเนยกับนมข้นนะคะ
ข้นมาแต่ไสล่ะ ใส่นม
สองอันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ อันนี้เป็นอันสาธิตค่ะ ก็จะหมุนหมุนหมุนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาลงไปทอดในน้ำมันค่ะ
ทอด นายมันจะโป่ง นายกินยัง กินยังนี่
นายมันกินธรรมดา
เอาไปหรือยัง
ยัง
แห้งไม่หมด
เออ
ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่ นี่ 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 เอาแบบนี้บ่ เราจะเอาแบบใส่ไข่ เอาใส่ไข่ ใส่ไข่บ่ได้แล้ว ต้อง 20 บาท เอาแบบบ่ใส่ไข่ติ เอาแบบนี้บ่ เอาแบบใส่นม แบบนี้บ่
พอสะเด็ดน้ำมันแล้วก็เอาขึ้นเลยนะคะ แล้วเขาก็จะเอานมข้นราดอีกทีหนึ่งค่ะ
ต้องหาให้มัน
แล้วก็บางคนก็ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่น้ำตาลนะ
สำหรับคนที่ชอบหวาน
เอาอันกับธรรมดา
เหลืองกรอบเลยค่ะ
ไม่ชัดอ่ะ
เสร็จเรียบร้อย
เอาแบบ เอาให้มันแบบ
พอเรากัดไส้ข้างในมันก็จะเยิ้มนะคะ เพราะมันเป็นเนย
มันไม่ยูทูบ
ข้อยเห็นใน
ที่มันโดนน้ำมันมันก็จะละลาย
ข้อยก็เลยอยาก ข้อยเห็นใน
นี่เลยค่ะ น่ากินไหมคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ
มันไม่ยูทูบ
สำหรับใครที่อยากลองชิมก็ลองไปสั่งกันดูนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ
ข้อยก็เลยอยาก